ชอไอไชไม้เอกไช่ ชอเอือเชือไม้เอกเชื่อ ชอเอาเชาไม้โทเช้า ซออือซือไม้โทซื้อ ชออัวชัวไม้เอกชั่ว จอเอาเจาไม้โทเจ้า คออาคาไม้เอกข้า คออาคาไม้เอกข้า คอแอแคไม้เอกแค่ คอแอแคไม้เอกแค่ คออูคูไม้เอกคู่ คออูคูไม้เอกคู่ คออำคำไม้เอกค่ำ คออำคำไม้เอกค่ำ คออาคาไม้โทค้า คออาคาไม้โทค้า คออัวคัวไม้เอกขั้ว คออัวคัวไม้เอกขั้ว คออะคะไม้เอกขะ คออะคะไม้เอกขะ ขอไอไข่ไม้โทไข่ ขอไอไข่ไม้โทไข่ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ ขอเอาเขาไม้โทเข้า ขอเอาเขาไม้โทเข้า ขอเอาเขาไม้เอกเข่า ขอเอาเขาไม้เอกเข่า ขออีขีไม้โทขี้ ขออีขีไม้โทขี้ ขออีขีไม้เอกขี่ ขออีขีไม้เอกขี่ ขออาขาไม้โทข้า ขออาขาไม้โทข้า ขออาขาไม้เอกข่า ขออาขาไม้เอกข่า กอไอไกไม้เอกไก่ กอไอไกไม้เอกไก่ กอแอแกไม้เอกแก กอแอแกไม้เอกแก่ กอเอเกไม้ตรีเก๊ กอเอเกไม้ตรีเก๊ กออีกีไม้เอกกี่ กออีกีไม้เอกกี่ ก้อ อโอโอไม้จัตวาโอ อโอโอไม้จัตวาโอ